ทำไมเงียบจัง
พี่เบ
ขอบคุณค่ะ
ลจ๋าสวยจังเลยพี่
แค่ก็ยังไม่ทันได้เห็น
งานสุภาพเหรอไม่กล้าพูด
ไม่กล้าเสียงดังไง
งานบุญอย่างเงี้ย
ตรงนี้ตรงไหนเอ่ยวิดีโอก่อน
สวัสดีค่ะเบลล่าราณีนะคะ ก็คราวนี้ค่ะได้มาร่วมขบวนนะคะแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ เป็นครั้งแรกของเบลเลยค่ะที่ได้ร่วมงานนะคะก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แล้วก็เบลอยากจะมีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากเพิ่มสภาพคล่องอย่าลืมนะคะ บ้านช่วยให้คุณยิ้มได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมลูกนะคะ ค่าซ่อมบ้านหรือว่าค่ารักษาพยาบาลนะคะกรุงไทยสามารถช่วยดูแลทุกคนเลยนะคะ สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงินค่ะ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ คงที่ปีแรกเริ่มต้นที่ 4.99%เท่านั้นค่ะ แล้วผ่อนได้นานสูงสุดถึง 30 ปีเลยนะคะ สามารถสอบถามได้ที่กรุงไทยทุกสาขาเลยค่ะ ได้ไหม
ขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะงั้นถ่ายรูปไปก่อนระหว่างทางไหมคะ ได้ค่ะถ่ายรูประหว่างทางก่อน อย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งค่ะเขาถ่ายวิดีโอก่อน โอเค
ครับโอเค
เรายืนตรงไหนดีคะ
โอเคเดี๋ยว
น่าจะเป็นด้านหน้ายังไม่หมดค่ะแป๊บนึงได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอ ขอ เดี๋ยวขอกล้องนี้หน่อยโอเคครับ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่กล้องใหญ่พี่เบล
โอเคครับขอกล้องนี้ด้วยนะครับผม
มันไม่ได้เห็นไปถึงข้างล่าง
ไม่เห็นครับครึ่งตัวครับโอเคครับผมฮะครับหนึ่งสองสามครับผมอีกภาพนะครับผมรูปครับดีครับผมหนึ่งสองสาม
ถ่ายสวยงามเดี๋ยวก็พอก่อนถ่ายตามลำดับก่อนดีกว่าจะได้ครบงานแล้วเราค่อยเดี๋ยวเวลาถ่าย
ขอเป็นภาพโอเค ได้ ได้ครับ
ค่ะก็ปีนี้ค่ะได้เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ได้มาร่วมแห่เทียนพรรษาค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เคยเห็นแต่ในทีวีแต่ว่าไม่เคยมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆเลย แล้วก็วันนี้ก็พิเศษกว่านั้นอีกคือได้อยู่ในขบวนด้วยค่ะ ก็จะได้เจอกับพี่น้องชาวอุบลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ เพราะว่าเบลก็มีเหมือนพี่ๆที่รู้จักค่ะเขาก็ขับรถมาจากจังหวัดเลยมาเพื่อร่วมงานนี้โดยเฉพาะเลย
ในวันนี้เนี่ยเเราเองเรามีความเชื่อหรือมีความมูอะไรยังไงบ้างกับงานประเพณี
โอ้คำว่าแห่เทียนพรรษาเนาะมันก็คงไม่ใช่เป็นคำว่ามูแต่ว่ามันเป็น การทำบุญค่ะการทำบุญอย่างหนึ่งด้วยการถวายเทียนให้กับพระสงฆ์เพื่อพระสงฆ์จะได้เอาไว้ใช้ระหว่าง การเข้าพรรษาค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับชาวอุบลครับกับงานประเพณีหรือคนทั้งประเทศที่
ค่ะก็ดีใจมากๆนะคะเคยได้เห็นแต่ในทีวีวันนี้จะได้มาเห็นของจริงแล้วค่ะก็ยังไงเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะเอาจริงๆยังไม่ได้เห็นบรรยากาศข้างนอกเลยค่ะก็เดี๋ยวจะได้เห็นพร้อมๆกับทุกคนเลยยังไงก็ฝากเชียร์เบลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตัวหรือครึ่งตัว
เอาครึ่งตัวก่อนครับ
เต็มตัวจะเอาไหมจะได้จัดหางเลย
เอา
งั้นสะบัดหางเลย
พี่หมดได้
เอ๊ะที่คนเสื้อผ้าเขาไม่
อยู่นี่ค่ะอยู่ฝั่งนี้
ได้ตัวเองช่วยหน่อยจังหวะพี่ไม่รู้จะสะบัดทางทิศไหนดี ข้างหลังเคลียร์เยอะแค่ไหนน้อง
ออกเลยครับออก
ด้านหลังขอเปิดเลยได้ไหมคะหนูขอถ่ายรูปสวยๆสักช็อตหนึ่งนะคะ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เคลียร์
ได้ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
โทษนะคะขออนุญาตเลย
ตัวนะครับ
คือพี่อะน้องพี่อยากจะรู้ว่าตอนนี้มันเห็นอะไรในบ้าน พี่อยากเห็นพญานาคกับช้าง ได้งั้นเดี๋ยวขอโทษทีค่ะขออยากขยับใหม่เพราะตอนนี้ลูกมันเต็มบ้าน
ข้างนี้พี่เราขอเดินด้วย
แล้วก็อยู่ตรงนี้ปะคะ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ขยับมาอีกนิดนึงอามาร์คสุดเลยน้องตรงนี้ปะ
ไม่น่าจะมีอะไรหรอก
สเปรย์เย็นนะคะ
อ๋อคือรถตู้นึกว่าขึ้นเป็นนี้คนละรถ
ไปตรงนู้นก่อน
เราเข้าใจว่ารถนี้แต่ นู่น
เอาเหรอไม่เอารถเดี๋ยว ระวังนะครับขอทางหน่อยนะครับ
อะไรนี่นะครับอะไรนี่ครับหลังอีกครับหลังอีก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 ครับหลังอีกครับ
ถอยหน่อยครับขออนุญาต
โอเคพี่พอแล้วพอแล้ว
พอนะ ติดตามไหมพี่
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดได้แล้ว อีกนิดนึงพี่ถอยหลังนิดนึงครับ
โอเค
เดี๋ยวก็นี่
ขออนุญาตนะครับผม นี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ1 2 3ครับผมกล้องนี้นะครับ
ขอรอยยิ้มนะครับ
ได้โอเคพี่
ต่อไปครับยกมือหน่อยนี่นะครับขอนิดนึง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  เอากล้องหลักของไทยก่อนนะครับ
เดี๋ยวขึ้นรถตรงนี้เลยถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ให้พี่เขาถ่ายก่อน ขอขบวนไปต่อ พี่โอหลบเลย วิดีโอครับพี่ครับพี่ครับวิดีโอครับกล้องวิดีโอกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
ไม่ลุมไม่ลุม ไม่เขาก็เข้าแต่คนข้างลุมห้ามลุม
ขอโบกมืออีกรอบนึงนะครับ
และต้นเทียนแดงเรียกว่ามาแรงเป็นประวัติศาสตร์อารมณ์ของกรุงไทยด้วยงาน จนเทียนโบราณขนาดเล็กใช้งบประมาณการจัดทำต้นเทียน150,000 บาท
ขออนุญาตหนึ่งท่านครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้หนึ่งท่านครับผม โอเคครับ
บริเวณลำต้น
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ1 2 3 ครับผมตรงนี้นะครับ
จะทำด้วยโครงสร้างทั้งหมดเป็นลักษณะ ทรงมงกุฎไทยมีป้ายอุทยานโลกเทียน
ตอนไหนนิดนึงครับ โอเค 1 2 3ครับผมอีกภาพนะครับ
ส่วนลำต้น ทำด้วยตัวเลขตกแต่งด้วยปั้นเทียน
โอเคเดี๋ยวกล้องนี้นะครับ
สุดท้าย เป็นไปตามหลักพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานีสร้างสรรค์ขึ้นใน15 ชั้น จัดทำโดยนายช่างเทียนชยสิทธิ์หอมสิริพร้อมทีมงานครับ
รถจะเคลื่อนแล้วนะครับ รถนะครับ 9 8 7 6 5 4 3 2
สูงตัวเป็นรถหนักเลยและตัวเป็น
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ที่หล่อเลี้ยงแผ่นดินและผู้คนมาเนิ่นนาน ขบวน16อันวิจิตรงามสง่าท่ามกลางเหล่าพญานาคผู้พิทักษ์สายน้ำและช้างเผือกฝูงสัตว์ สัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลผู้ปกปักเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงินในชุดนารีศรีวนาลัยอันทรงคุณค่า สื่อถึงนามพระราชทานอุบลราชธานีศรีวนาลัย ดงกี่ผึ้งแห่งความอุดมสมบูรณ์ถักทอด้วยเอกลักษณ์ของธรรมชาติผสานความงามแห่งหญิงไทย ธนาคารกรุงไทย
มั่นคงได้ในทุกจังหวะของชีวิต ธนาคารกรุงไทย เคียงข้างไทยสู่ความยั่งยืน ขบวนบุษบกอันวิจิตรงามสง่าท่ามกลางเหล่าพญานาคผู้พิทักษ์สายน้ำและช้างเผือกสูงศักดิ์สัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลผู้ปกปักรักษาเบ่งบาน
แสดงชุดออนซอน
สะท้อนความรุ่งเรืองที่ผลิบานจากความศรัทธา
อนุบาลอุบล มนต์ศาสตร์ศิลป์ถิ่นเมืองธรรม เป็นการแสดงที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของชาวอุบลราชธานี
นำโดยนักแสดงผู้เปล่งประกายความเป็นไทย คุณเบลล่าราณีแคมเปญ
ซึ่งมีวิถีแห่งความสุข การนำองค์ความรู้ภูมิปัญญา
พรีเซนเตอร์ ที่
และการนับถือพุทธศาสนามาปฏิบัติ
สีรุ่งเรือง สู่หนทาง
จนก่อให้เกิดประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
แสงเทียนแห่อุบลราชธานี อุบลราชธานีศรี
โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีร่วมใจอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันทรงคุณค่า
มาลัย ยังคง แห่งความอุดมสมบูรณ์ ถ่ายทอดด้วยเอกลักษณ์ของธรรมชาติ
ถ่ายทอดวิถีแห่งความสุข ผ่านการแสดงชุดนี้
ผสานความเป็นแผ่นดินได้
โดยใช้ท่วงทำนองดนตรีและการร่ายรำที่มีลีลาอ่อนช้อยงดงาม
สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน
และความสนุกสนาน
ขอร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาอันยิ่งใหญ่
ตามวิถีชีวิตของชาวอีสาน ให้คงอยู่คู่จังหวัดอุบลราชธานีตลอดไป
เคียงข้างชาวไทยทุกก้าวย่าง ให้ยิ้มได้
Ladies and gentlemen, upcoming next will be the performance.
มั่นคงได้ ในทุกจังหวะของชีวิต
The 4,000 years of life, deep devotion in Buddhism, knowing concept of wisdom, moral values, and artistic tradition. His performance honors the long-standing knowledge passed along through the generations, representing this human intelligence, you will see that emotional wildlife.
ธานี สีแสงเทียนถิ่นธรรมถิ่นทองผู้ปกปักรักษาแผ่นดิน กลางข บวน ประดิษฐานปราสาททรงไทยอันงดงาม ด้วยวิจิตรศิลป์แห่งพุทธศาสนา อัญเชิญต้นเทียนพรรษาอันล้ำค่า เปรียบดั่งศรัทธาที่ผลิบานจากความศรัทธา นำโดยนักแสดงผู้เปล่งประกายความเป็นไทย คุณเบลล่าราณีแคมเปญพรีเซนเตอร์ สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน ในชุด นารีศรีวนาลัยอันทรงคุณค่า สื่อถึงดงอู่พึ่งแห่งความอุดมสมบูรณ์ ถักทอด้วยเอกลักษณ์ของธรรมชาติ ผสานความงามแห่งหญิงไทย สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน ขอร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาอันยิ่งใหญ่ เคียงข้างชาวไทยทุกก้าวย่าง ให้
ชน ชื่อชุดการแสดงว่า อุบลราชธานี สีแสงเทียน ถิ่นธรรม ถิ่นทอง กรุงไทยจำกัดมหาชน และคณะผู้บริหารธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน พร้อมนางรำ 40 คน ต้นเทียนส่วนล่างของรถสื่อสารถึงสายทานคือแม่น้ำมูล ชื่อชุดว่านารีศรีวนาลัย ที่รังสรรค์ขึ้นเพื่อเชิดชูชื่อพระราชทาน
ธนาคารกรุงไทย เคียงข้างอุบลราชธานี
อุบลราชธานีศรีวนาลัย
สีแสงเทียน ถิ่นธรรมถิ่นทอง
ซึ่งหมายถึง ดงอุ่มพึ่งสะท้อนธรรมของจังหวัดอุบลราชธานี
สายทานหลักแห่งภาคอีสาน ที่หล่อเลี้ยงแผ่นดินและผู้คนมาเนิ่นนาน
ผ่านการออกแบบที่ผสมผสานความสง่างามของสตรีเข้ากับภูมิภาค
ขบวนบุษบกอันวิจิตรงามสง่า
และ โลก
ท่ามกลางเหล่าพญานาคผู้พิทักษ์สายน้ำ เหนือสายธารดอกบัวงามเบ่งบาน สะท้อนความรุ่งเรืองที่ผลิบานจากความศรัทธา นำโดยนักแสดงผู้เปล่งประกายความเป็นไทย คุณเบลล่าราณีแคมเปญพรีเซนเตอร์ สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน ในชุด นารีศรีวนาลัยอันทรงคุณค่า สื่อถึงนามพระราชทาน อุบลราชธานีศรีวนาลัย ดงอู่พึ่งแห่งความอุดมสมบูรณ์ ถักทอด้วยเอกลักษณ์ของธรรมชาติ ผสานความงามแห่งหญิงไทย สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน ธนาคารกรุงไทยเคียงข้างอุบลราชธานี สีแสงเทียนถิ่นธรรมถิ่นทอง เหนือสายน้ำแห่งชีวิตแม่น้ำมูลสายธารหลักแห่งภาคอีสาน ที่หล่อเลี้ยงแผ่นดินและผู้คนมาเนิ่นนาน ขบวนบุษบกอันวิจิตรงามสง่าท่ามกลางเหล่าพญานาคผู้พิทักษ์สายน้ำถึงนามพระราชทาน อุบลราชธานีศรีวนาลัย ดงอู่พึ่งแห่งความอุดมสมบูรณ์ถักทอด้วยเอกลักษณ์ของธรรมชาติผสานความงามแห่งหญิงไทย สินเชื่อกรุงไทยบ้านแลกเงิน ขอร่วมสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาอันยิ่ง
ขยับมาหน่อย พี่ปิดไปเลยโอเคขอบคุณมากครับ